สวัสดีครับผมชื่อยีนนะครับอายุ31ปีนะครับปัจจุบันเป็นกราฟิกดีไซน์นะครับคือผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่นั่งทำงานเนี่ยสาชั่วโมงครับตลอดบางครั้งเนี่ยก็นั่งทำงานตั้งแต่9ก้าโมงเช้านะครับถึง5้าโมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ มีอาการที่เราเจอบ่อยคือจะเป็นปวดท้ายทอยปวดหลังนะครับแล้วนั่งนานๆก็จะปวดเอวปัจจุบันเนี่ยที่มีอาการปวดเข่าซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่สรรหานะครับอาหารเสริมนะครับยาที่มาช่วยบรรเทาอาการอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจาเพราะว่าเราต้องทำอาชีพเนี้ยอีกกนานนะครับคือบางครั้งเนี่ยผมปวดเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยปวดเนี่ยร้าวเลยนะฮะจนผมต้องไปหาหมอจนหมอบอกว่าผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมผมเนี่ยปวดขนาดจะต้องฉีดมอร์ฟีนเลยนะแล้วก็สัรหายาอาหารเสริมเนี้ยมาใช้เยอะเยอะมากนนะครับจ วันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนาให้ผมใช้สินค้าตัวนี้ครับชื่อเรียกว่าวีนูเป็นสินค้าของอเมริกานะคือผมอะ่ะก็ลองนะครับผมนั่งนานๆนะครับตัวเนี้ยคือตกใจตรงไหนหรูป้ป่ะคือปกติเนี่ยพอสี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะเริ่มปวดตรงนี้ละแล้วต้องพักนะครับแต่พอผมใช้ตัวเนี้ยหนึ่งสัปดาห์แล้วมั้งนะครับแต่ผมรู้สึกตั้งแต่สามสี่วันแรกแล้วนะผมใช้ตัวเนี้ยมาประมาณสามสี่วันเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้สึกปวดเลยนะ ถามว่ามีอาการนิดมีอาการนิดๆแต่ไม่รู้สึกปวดแบบทรมานเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ต้องพักอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้มาเจวันแล้วอาการปวดพวกนี้แทบไม่มีนะครับแล้วก็อาการที่แบบไม่มีเลยตอนนี้คืออาการที่ว่าพอนั่งนาน,านๆนะครับตรงหลัง,เ,นะง,งเ,ลเนี่ยเราจะปวดนะครับตรงตรงเอวเนี่ยเราจะปวดไม่ปวดแล้วนะฮะนะครับแล้วก็ถึงเว่าเราจะลุกอย่างนี้ใช่ไหมเข่าซ้ายเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันมันแบบมันมันปวดอะมันบิดมันบิดอะนะฮะอาการเนี้ยไม่มีแล้ว ผมกล้าท้าเลยถ้ามีใครใช้พวกอ,อาหารเสริมหรือยาเนี่ยมาเยอะคุณไม่เยอะเท่าผมหรอกนะครับผมเนี่ยจบที่ตัวนี้แล้วผมเนี่ยเป็นกราฟิกดีไซน์เวลานั่งทํางานทีเนี่ยผมเคยนั่งทํางานตั้งเก้าโมงเช้านะครับจนเป็นจบ9ก้าโมงเช้าอีกวันนะถามว่ามีเวลาไปฉีดไหมนี่ก็ฉี่บ้างเครื่อนเนี้ยผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงอะ่ะไม่รีวิวและใครที่เคยตาม Facebook ผมอะ่ะจะไม่เคยเห็นผมรีวิวสินค้าตัวไหนเลยตัวเนี้ยสุดตรีนสุดตรีนจริงๆเกี่ยวกับไข่ข้อกระดูกเนี่ย สุดๆสุดๆนะครับพ่นนะครับพ่นเข้าไปในใต้ลิ้นของเราเนี่ยนะครับประมาณ4ี่ปั๊มนะครับอย่างนี้นะแค่นี้แล้วนอนจบอย่าทำอย่างนนีะ้ทุกวันทุกวันทุกวันผมใช้อเน,นี้มาประมาณขวดที่3อาการที่เป็นปวดท้ายทอยเนี่ยถ้า4ี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยผมไม่รู้สึกแล้วตัวเองใช้จริงแล้วก็ผมมาได้ผลลัพธ์นี้จริงๆก็เลยมาบอกโอเคนะจบนะวัสดีครับ